ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็เป็นประเพณีปฏิบัติไปแล้วนะครับสำหรับงาน SMC Open House นะครับที่เราจะมีการ รายงานผลนะครับว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมไหนอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับในสเกลของอุตสาหกรรม 4.0 นะครับเราเรียกว่า Thailand i4 Index หรือว่าระดับความพร้อมสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ ในที่นี้มีใครไม่รู้จัก Thailand i4 Index นะครับรบกวนยกมือหน่อยครับผมมีรางวัลให้เพราะว่าในนี้จะได้มีไฟล์นะครับให้ท่านได้เอาไปอ่าน <laughs> มีใครเป็นผู้กล้ายกมือไหมครับไม่รู้จัก Thailand i4 Index โอเค ไม่เป็นไรผมอยากแจกนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นต่อไปนะครับ Thailand i4 Index นะครับเป็นตัวเช็คสุขภาพโรงงานของท่านหรือหากท่านเป็นบริษัท SI ก็ใช้เครื่องมือนี้ไปช่วยลูกค้าของท่านในการเช็คว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีระดับความพร้อมอยู่ที่ตรงไหนเมื่อก่อนเนี้ยคนบอกว่า อุตสาหกรรม 4.0 คืออะไรนะคือเอาระบบอัตโนมัติไปใช้หรือเปล่าหรือ 5G หรือ เป็น AI นะครับหรือบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวเลยเทคโนโลยีเป็นแค่ 10% จริงๆแล้วคือบุคลากรองค์กรจริงๆแล้วทุกคนน่ะตอบถูกหมดเลยเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยพูดในแต่ละมิติดังนั้นถ้าบอกว่าอุตสาหกรรม 4.0 คืออะไรไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลนะครับคือ 17 มิติย่อยอันนี้ครอบคลุมหมดแล้วของโรงงานที่จะไปสู่ 4.0 เพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันก็คือว่ามันสามารถที่จะช่วยเช็คสุขภาพของโรงงานได้นะครับช่วยรู้ว่าจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งรู้จุดที่ต้องพัฒนารู้ว่าเราควรจะต้องลงทุนในเรื่องอะไรแล้วจะเกิดประโยชน์กับโรงงานของท่าน ในภาครัฐนะครับก็จะได้มี Big Data เพื่อจะช่วยวิเคราะห์วางแผนการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยนะครับเห็นภาพรวมขีดความสามารถรายอุตสาหกรรมเลยเพราะว่าเราทำการสแกนไปทั่วประเทศไทยนะครับจะเห็นว่าอุตสาหกรรมอะไรที่เราเป็นผู้นำนะครับมีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงนะครับและข้อนี้ดีมากเลยเปรียบเทียบขีดความสามารถของอุตสาหกรรมไทยกับอุตสาหกรรมต่างประเทศได้เพราะว่าเรานำตัวแบบประเมินนี้นะครับมาจาก global standard ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปรับคะแนนให้ไปเทียบเคียงกับ global standard ที่ชื่อ Smart Industry Readiness Index หรือชื่อเรียกสั้นๆว่า SIRI นะครับไม่ใช่ Siri ใน iPhone แต่ว่าเป็น Siri ของอุตสาหกรรม 4.0 นะครับ ทีนี้ นะครับณปัจจุบันนะครับเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับทางคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่าคณะกรรมการ DE ได้อนุมัตินะครับหรือว่าเห็นชอบให้ตัว Thailand i4 Index เนี่ยเป็นมาตรฐานกลางของประเทศในการชี้วัดระดับอุตสาหกรรมไทยและมอบหมายให้สวทช.เป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนพัฒนา Ecosystem ที่เกี่ยวข้องรวมถึงช่วยเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับระดับอุตสาหกรรมให้แก่สู่สาธารณชนได้รับทราบนะครับ ผมขออนุญาตอัปเดตนะครับว่าปัจจุบันนี้ทีมงานเราผลักดันตัวอุตสาหกรรมการประเมินเนี่ยนะครับไปถึงไหนแล้ว บรรทัดแรกนะครับเป็นตัวแพลตฟอร์มเราทำเป็นแบบออนไลน์ self assessment สมัยก่อนนะครับจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปประเมินให้ท่านที่โรงงาน 1 วัน พบว่ามันใช้กำลังงานสูงมากเลยทั้งคนประเมินเองแล้วก็ทั้งฝั่งโรงงานเองณปัจจุบันนะครับเราทำเป็นแบบเว็บไซต์ท่านสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับของโรงงานของท่านนะครับตามเรามี 17 มิติเรามี 17 ข้อนะครับให้ท่านกรอกแล้วก็ออกมาเป็นกราฟนะครับแสดงผลนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยท่านอยู่ที่ระดับไหนแล้วปัจจุบันเราเชื่อมโยง API กับหน่วยงานนะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีหน้าต่างทางเข้านะครับเว็บไซต์ของเขาคือ ID4 Connect นะครับแต่เวลามาประเมินเนี่ยก็เราก็จะทำลิงก์ข้อมูลนะครับมาใช้แบบประเมินเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเข้าจาก ที่ไหนท่านก็ใช้แบบประเมินที่เป็นมาตรฐานกลางของประเทศได้ผลเท่ากันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวแพลตฟอร์มที่ทางสวทช.พัฒนาแล้วเสร็จ ต่อมานะครับการขับเคลื่อนกับพันธมิตรนะครับ BOI นะครับใช้ตัว Thailand i4 Index เป็นเกณฑ์ในการให้สิทธิประโยชน์นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยให้สิทธิประโยชน์ไปแล้วมากกว่า 1,600 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับใช้ตัว Thailand i4 Index นะครับเป็นเกณฑ์ในการให้ GI GI คือ Green Industry ระดับที่3นะครับกรมโรงงานขอร้องให้ผู้ประกอบการนะครับช่วยเข้ามา ผ่านหน้าต่างของกรมโรงงานนะครับเดี๋ยวจะมี GI เป็นแพลตฟอร์มของ GI เมื่อท่านเข้ามาขอ GI 3นะครับท่านก็จะวิ่งเข้ามาสู่ แบบประเมินเดียวกันนะครับให้ท่านได้กรอกข้อมูลเพื่อที่กรมโรงงานจะได้ทราบระดับความพร้อมของโรงงานไทยนะครับในการสนับสนุนต่อไป กรมพื้นฐานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับก็ ใช้ตัวนี้ยกระดับผู้ประกอบการเหมืองแร่แล้วในปี 68เนี่ยนะครับจะมีการทำการประเมินนะครับประมาณ 100 เหมืองนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมพื้นฐานนะครับก็จะได้มีค่า index ของเรื่องของการเหมืองแร่ของประเทศนะครับในส่วนของสภาอุตสาหกรรมนะครับอย่างที่บอกเรา ลิงก์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยครับเราจะไปโรดโชว์กันนะครับเพื่อที่จะ เผยแพร่นะครับให้กับผู้ประกอบการนะครับเข้ามาสู่การประเมิน แล้วก็กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากทางท่านผอ.กองดิจิทัลนะครับได้มาเข้าฟังด้วยนะครับ ซึ่งกสอเนี่ยครับก็จะใช้ Index ตัวนี้นะครับ แนะนำให้กับผู้ประกอบการคัดกรองผู้ประกอบการที่จะเข้ามาโครงการในปี 68 กว่า 700 รายนะครับใช้ตัว Index เป็นตัว ให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการด้วยนะครับ ในส่วนของธนาคารนะครับเราเห็นว่าเป็น key เลย เพราะว่าคือการลงทุนต้องใช้เงินทุนนะครับธนาคารก็เข้าร่วมกับเรานะครับตอนนี้ Exim Bank นะครับก็มี ตัว ดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็หากท่านที่สนใจฟังต่อเดี๋ยวผมขอเก็บเอาไว้นะครับเล่าตอน 11:15 นะครับเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ช่วยในด้านการลงทุนนะครับก็ท่านไปฟังต่อที่ห้องสิทธิประโยชน์นะครับตรงที่ท่านลงทะเบียนนะครับตอน 11:15 นะครับ แล้วก็นะครับปีที่ผ่านมาเราทำไปอีเวนต์เยอะมากนะครับไม่แน่ใจว่าเบื่อหน้าแล้วหรือยัง <laughs> อาจจะเจอกันหลายอีเวนต์แล้วนะครับก็มีผู้เข้าร่วมสนใจนะครับกว่า 3,000 กว่ารายนะครับที่จะเข้ามา ร่วมกันยกระดับสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับการประเมินเนี่ยยังอยู่แค่ 2 ขั้นแรกนะครับท่านยังต้องก้าวไปอีก 2 ขั้นนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีดร.พนิตาบอกว่า SMC ก็จะเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่จะช่วยท่านยกระดับสู่อุตสาหกรรม 4.0 ใน step ที่ 4 นะครับ มาถึงเวลาที่สำคัญแล้วนะ <laughs> ก็คือ ตอนนี้นะครับก็ผมก็จะทำการรายงานนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราทำการประเมินนะครับ350 บริษัท ทำไมตอนแรกบอกว่ามากกว่านี้เพราะว่าตัดอุตสาหกรรมอื่นๆออกไปจริงๆอ่ะคนที่เข้ามากรอกเนี่ย400 กว่ารายนะครับแต่ว่ามันมีอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมอื่นๆที่ไม่เข้าพวกนะครับเราเลยตัดออกไปตัดมาเฉพาะ9อุตสาหกรรมที่มีจำนวนมากพอนะครับที่จะมาคิดเป็นค่าทางสถิติได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่มากกว่าครึ่งนะครับที่เข้าสู่การประเมินนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวเลขเนี่ยอยากให้ท่านดูตรงนี้ท่านจะได้ไม่สับสน นะครับอุตสาหกรรม 4.0 ก็จริงแต่ว่า band เนี่ยมี 6 ระดับนะครับก็คือ band ที่1นะครับหรือว่าค่าที่1เนี่ยมันคืออุตสาหกรรม 1.0 นะครับ band 2เนี่ยคือ 2.0 3 4เนี่ยคืออุตสาหกรรม 3.0 แล้วก็ 5 6เนี่ยคืออุตสาหกรรม 4.0 นะครับเดี๋ยวเรา จำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่สับสนว่าเดี๋ยวตัวเลขมันคือเต็ม 4 หรือเปล่าแต่จริงตัวเลขเนี่ยมันเต็ม 6 นะครับ เรามาดูกันนะครับมิติที่เกี่ยวข้องกับระบบอัตโนมัติในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็คือในสายการผลิตเนี่ยตอนนี้ค่าเฉลี่ยของทั้ง350 บริษัทเนี่ยอยู่ที่ 2.31 นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็คือการที่มีระบบอัตโนมัติใช้นะครับเพียงแต่ว่าหลายๆส่วนเนี่ยยังเป็น manual อยู่ยังใช้แรงงานคนอยู่นะครับในส่วนของฝั่งออฟฟิศนะครับฝั่งธุรการเนี่ย3นะครับก็คือเป็น automation oriented คือในฝั่งธุรการเนี่ยเริ่มมีการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ERP เข้ามาใช้นะครับทำให้ค่าตรงนี้ขึ้นไปสู่ที่ระดับที่สูงนะครับเรื่องของ Facility เนี่ยเราหมายถึงระบบสาธารณูปโภคนะครับอยู่ที่1นะครับ1คือ Automation เนี่ยหมายถึงปิดเปิดเนี่ยยังต้องใช้คนนะครับไปเปิดไฟไปเปิดแก๊สอยู่นะครับต่างๆเนี่ยต่อมานะครับในส่วนของ Network ในฝั่งสายการผลิตนะครับ Network เนี่ยหมายถึงการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับมาที่โครงข่ายให้มันส่งข้อมูลได้นะครับพบว่าอยู่ในส่วนที่เป็น 1.52 เนี่ยคือ อุปกรณ์ต่างๆไม่ได้เชื่อมต่อ network นะครับแล้วก็ Enterprise เนี่ยหมายถึง เริ่มมีการเชื่อมกันระหว่างฝ่ายเนี่ยเนื่องจากใช้ ERP มันก็เลยเชื่อมข้อมูลกันได้นะครับเชื่อม network กันระหว่างฝ่ายส่งข้อมูลกันระหว่างฝั่งธุรการได้นะครับส่วนของระบบสาธารณูปโภคที่เป็น Facility นะครับยังเป็น stand alone อยู่คือไม่มีการเชื่อม network ใดๆเลยนะครับวันนี้ฟัง Network นะครับก็ขอโฆษณาพันธสปอนเซอร์ของเรานะครับก็ AIS 5G นะครับถ้าเกิดต้องการเชื่อม Network นะครับก็ลองปรึกษาได้ที่บูธใหญ่สีเขียวนะครับต่อมาเรื่องของ Smart นะครับคือเรื่องของ AI นะครับดูนะครับฝั่ง Production เนี่ยครับเนื่องจากว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังเป็น partial automation นะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยยังเป็น pre-programmable นะครับก็คือ ยังไม่มีความฉลาดมากเท่าใดนักนะครับยังไม่สามารถแจ้งเตือนความผิดปกติได้นะครับ Smart Enterprise นะครับก็คือเนื่องจากใช้ ERP เข้ามาเยอะขึ้นมันอาจจะมีการ สามารถที่จะทำงานนะครับได้มีการแจ้งเตือนได้บ้างนะครับแล้วก็เป็นส่วนของ Smart Facility นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นนะครับยังเป็น Analog อยู่นะครับยังเปิดปิด Manual อยู่ยังไม่มีความฉลาดนะครับ อันนี้นะครับผมขออนุญาตเพื่อที่จะใช้เวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้ดูภาพรวมเลยนะครับว่าก็ระดับที่เป็นฝั่งขององค์กรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่โอเคครับ 2.83 นะครับก็คือส่วนใหญ่บริษัทขนาดใหญ่ที่มาประเมินนะครับก็จะมีความพร้อมขององค์กรค่อนข้างดีนะครับผู้บริหารนะครับหรือว่า บุคลากรนะครับค่อนข้างที่จะตื่นตัวในการที่จะผลักดันไปสู่ 4.0 นะครับ ต่อมานะครับผมขออนุญาตโชว์ในส่วนของ line sector นะครับเนื่องจากเราทำ9 sector นะครับขอแบ่งเป็น ศักยภาพหรือว่าระดับความพร้อมในสายการผลิตนะครับแล้วก็ในส่วนของสาธารณูปโภค ในส่วนของระบบสารสนเทศนะครับ ERP ในสำนักงาน แล้วก็ในส่วนของความพร้อมขององค์กรและบุคลากรนะครับจะเห็นว่าในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีความพร้อมนะครับ ที่ต่างกันไป แล้วก็ในแต่ละส่วนเนี่ยในปีนี้ผมไม่ได้ยำรวมกันแล้วออกมาเป็นตัวเลขเดียว เพราะมันจะทำให้mislead นะครับเพราะว่าถ้าท่านดูอย่างนี้ท่านจะเห็นว่าชิ้นส่วนยานยนต์เราประมาณ2ใกล้ๆ3หรือเปล่านะครับหรือว่าอยู่ตรง 2.6 หรือเปล่า เพราะว่ามันเกิดการค่าเฉลี่ย แต่ถ้าเกิดเราแยกส่วนเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับว่าส่วนไหนเนี่ยยังอยู่ในช่วง 1.0 2.0 หรือว่า 3.0 นะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะเห็นนะครับว่า3อุตสาหกรรมหลักเนี่ย ความพร้อมขององค์กรค่อนข้างดี อุตสาหกรรมใหญ่เนี่ยเข้ามาประเมินเยอะนะครับ เหล็กนี่ก็ไม่แปลกใจนะครับยังเป็น manual ยัง isolate นะครับอุปกรณ์ไม่ได้เชื่อมต่อโครงข่ายไม่ได้ดึงข้อมูลออกมาวิเคราะห์นะครับได้ดีเท่าที่ควรนะครับ packaging นะครับพลาสติกเคมีภัณฑ์ เกษตรชีวภาพ ยาเครื่องสำอาง แล้วก็สิ่งทอและเครื่องนุ่มห่มนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นค่านะครับเฉลี่ยที่เรานะครับเอาข้อมูลจากการประเมินมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทำเป็นผลมารายงานในวันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่าในสายการผลิตเนี่ยครับจะเห็นอยู่ที่ประมาณ1นะครับถึง 2 2 ก็คือ 1.9 เนี่ยใกล้ถึง2เนี่ยแปลว่าส่วนใหญ่เนี่ยฮะสายการผลิตเนี่ยยังมีระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อโครงข่ายที่ยังอาจจะไม่ใช่เป็น machine กับ machine คุยกันได้นะครับ อาจจะเชื่อมต่อไปที่ Central Network นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่า ERP ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราเห็นตั้งแต่กราฟที่แล้วแล้วว่า ERP เนี่ยสูงกว่าเทคโนโลยีในโรงงานในสายการผลิตนะครับ จบแล้วครับหน้าสุดท้าย อันนี้ไม่ได้จะต้องอธิบายอะไรนะครับ อยากจะให้เห็นเป็นข้อมูลเฉยๆว่าเรารวบรวมข้อมูลมาค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็คือ มีใครประเมินไปแล้วบ้างครับ ในการประเมินเนี่ยท่านจะได้ best in class นะครับ ก็คือผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรม แต่ท่านยังไม่ทราบค่าเฉลี่ย ท่านเอาตัวนี้ไปดูได้นะครับ สมมุติว่าท่านอยู่กลุ่มอาหารขนาดกลางนะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมของท่าน ท่านเช็คได้ว่าคะแนนที่ท่านได้เนี่ย ดีกว่าหรือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าใน report ไม่ได้บอกค่าเฉลี่ย ใน report ที่ท่านได้ไปเนี่ยท่านเปรียบเทียบตัวเองกับผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรม หรือว่า best in class นะครับ ก็ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มีคนอยากจะถ่ายรูป เชิญครับ เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายรูปนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทักมาในไลน์นี้นะครับ รบกวน นะครับ add ไลน์นี้นะครับ ทักมาเดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ทุกคนเลยครับ คนที่สนใจนำไป reference นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก เราพบกันใหม่ปีถัดไปปีหน้านะครับ ปี 69 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ขอโทษครับ ปีหน้าต้องปี 68 ใจร้อน <laughs> จะมารายงานผลอุตสาหกรรมปี 68 ให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบพระคุณนะครับดร.รวีพัฒน์ผุดผ่องครับผู้อำนวยการศูนย์ผู้อำนวยการกลุ่มแพลตฟอร์มสนับสนุนอุตสาหกรรม 4.0 นะครับจากสวทช.ครับผม อยากให้ประเทศไทยเข้าสู่ 4.0 เร็วๆครับเร่งคืนเร่งวันใช่ไหมครับดร.จ๊อบครับ